ทีๆเลยนะคะ เห็นหน้าผากของครูกระแตเคาะทีๆเลยนะคะ จะเห็นหัวใจสีชมพูอยู่ที่ใต้อะไรคะ ใต้รูปของครูกระแตใต้โปรไฟล์นะจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของครูกระแตได้นะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าหน้าจอมันจะสั้นไปใช่ไหมคะ รุ่งทิพย์ทิมกระโทกให้แตะไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจอจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของครูกระแตรุ่งทิพย์ทิมกระโทกเลยค่ะ หัวใจมันจะขึ้นมาเลยค่ะ ครูก็เคาะไปละหนึ่งร้อยสามสิบหก เพราะว่าครูใช้ช่องสองอย่างนี้ค่ะ เคาะไปเนาะรุ่งทิพย์ทิมกระโทกไปเจอกันที่ประวัติของครูกระแตค่ะ อยากรู้จักมาร์กจีนะคะ ไปเจอคลิปวิดีโอก็จะเห็นนะคะแฮชแท็กครูกระแตนะคะ แม่มดออนไลน์เจอคำว่าแม่มดออนไลน์ก็เจอครูกระแตค่ะ ติดตามครูกระแตรุ่งทิพย์ทิมกระโทกหาง่ายมากค่ะ สามารถเรียนออนไลน์ฟรีๆนะคะ เรียนออนไลน์ฟรีๆได้ทุกช่องทางค่ะ เจอกันสามารถนะทักถามได้นะคะ ยินดีค่ะ ให้ความรู้นะคะ เคาะใจเคาะจอเนี่ยค่ะ เป็นการกระตุ้นสร้างปฏิสัมพันธ์ให้ช่อง TikTok รู้ว่าอ่ะคุณเข้ามาดูไลฟ์สดแล้วนะ คุณมาทำสิ่งนี้ คุณมาอยู่ในไลฟ์สดนานมากน้อยขนาดไหน พิมพ์ขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมาเขาจะรู้เลยค่ะ ว่าเราอยู่มากน้อยขนาดไหน เข้าเข้าออกมันไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่เปิดค่าการมองเห็นสำหรับตัวเรา TikTok ก็จะวัดเลยว่าลักษณะลักษณะการใช้ช่อง TikTok ของเราเป็นแบบไหนอย่างนี้ค่ะ เขาใช้ระบบ เอ ไอ เนาะคอมพิวเตอร์ เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ดูพฤติกรรมของเราอย่างนี้ค่ะ เราทำดีปฏิบัติดีใช้แพลตฟอร์มของเขาค่ะ อย่างทรงคุณค่าและมีประสิทธิประสิทธิภาพอะค่ะ เขาก็ยิ่งสนับสนุน เอ้ยถ้าคนนี้ user นี้ค่ะ ถ้าออกมาไลฟ์สดเขาจะส่งสัญญาณไปให้เพื่อนๆ ได้เข้ามาดูไลฟ์สด และเวลาใครอะค่ะ เพื่อนจับโทรศัพท์อยู่ เขาจะเน้นให้มาเจอ feed ไลฟ์สดของคุณค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาที่คุณเข้ามาเจอไลฟ์สดของครูกระแต เจอแบบไหนบ้าง จากการแชร์ไลฟ์สดของเพื่อนๆ หรือจากการที่คุณจับโทรศัพท์อยู่แล้ว แล้วบังเอิญหรือกำลังนะดูอะไรอยู่แล้วสะดุดแล้วเข้ามาเห็นไหมคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นลักษณะของการทำงานของช่อง TikTok ค่ะที่ให้คุณค่าสำหรับวิธีการที่คุณเข้ามาใช้ในช่อง TikTok นะคะครูใจดีมากเลยค่ะ แนะนำให้ดีมากเราอะค่ะ ไปส่งต่อนะ เพราะครูก็ได้รับสิ่งนี้มาเหมือนกันค่ะ คุณแนนนะคะ คุณแนนใช่ไหมคะ คุณแนนเนาะครูกระแตก็ได้รับสิ่งนี้มา ของแนนสามารถเพิ่มเพื่อนอีกได้นะคะเดี๋ยวครูจิบน้ำก่อน หนึ่งจุดสอง แล้วค่ะ ให้มีเพื่อนสม่ำเสมอนะคะทำไมครูถึงบอกว่าให้ให้ทุกคนไม่ใช่แค่มีปุ่มไลฟ์สดจาก หนึ่งพัน คนนะคะ การที่มี หนึ่งพัน คนมีปุ่มไลฟ์สดแล้วเราจะจะสามารถโหลดคลิปได้ สาม นาที แต่ถ้าไม่ถึงนะคะ ได้แค่ หนึ่ง หรือ สิบห้า วิอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามีปุ่มไลฟ์สดเวลาเราไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ทำคลิป ผู้ติดตามจะเพิ่มแบบวันละ ห้าร้อย วันละพัน วันละหมื่นยังสามารถทำได้นะคะ มันมีหลายวิธีการ